วันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ เก็บของเก็บเต็นท์กัน กลับที่พักครับผม ถามบ้านๆก็กำลังเก็บที่นอนอยู่นะครับผม เก็บเต็นท์เก็บเปล
เก็บของก่อนครับ กลับแล้ววันนี้
ที่นอนพรานบ้านๆก็ง่ายๆนะครับผม อยู่ง่าย ไปเจอหวานเจี๊ยบก็เก็บของอยู่นะครับผม เคลียร์พื้นที่ เก็บข้าวของกัน
ได้เวลา กลับ
ที่พักกัน
กลับหน่วยนะพี่นะ
ครับ กลับไปพักผ่อนนะครับ อาบน้ำซักผ้าชาร์จแบตนะครับผม ตัดผมโกนหนวดกัน
<laughs> อยู่ป่าจน
อยู่ป่าจน
จะเป็นคนป่าแล้วนะ
ใช่ครับ หนวดเขาก็เริ่มยาวแล้ว
หนวดเขาไม่ได้
ไม่ได้โกน ครับ วันนี้ก็จบภารกิจแล้วนะครับผม
ครับผม
ผมกับพรานบ้านๆก็เตรียมของเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้กลับกันแล้วครับ
ครับ วันนี้ก็จบภารกิจแล้วนะครับ เตรียมที่จะเดินทางกลับฐานนะครับผม ก็เก็บของเก็บอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วครับ มานี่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  โอ้ดีใจดีใจครับผม มามาแดงไม่แดงมา โอ้ยไม่ได้เจอหลายวันเลย เอ้ยดีใจมากเลยเอ้ย โอ้ยดีใจมากเลยครับ รอต้อนรับอยู่ เออมามามาทุกตัวเลย นี่ ไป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 ห้องไป โอ้ยคิดถึงคิดถึง รู้ความนะครับนี่ เพิ่งกลับมาถึง ก็มาแต่งหล่อหน่อยนะครับผม ตัดผม นี่ครับมาจากป่าก็ ตัดผมเลยนะครับ ผมยาวเพราะว่า ปล่อยให้ยาวไม่ได้นะครับ ผมต้องสั้นตลอดเพราะว่าอยู่ในป่าเดี๋ยว ช่วงนี้ในป่าเห็บลมก็จะเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดผมสั้นเนี่ยเห็บจะกัดนะครับ เราจะสังเกตยาก ก็เลยต้องตัดผมให้สั้นหน่อย นี่ก็ตัดง่ายๆนะครับ ตัดกันเอง อุปกรณ์ก็มี นี่ครับกระจกแบตเตอเลี่ยนตัดง่ายๆนะครับ ผม แค่ส่องกระจกแล้วก็เล็งนะครับ เริ่มเลย นี่ครับ แค่เล็งกระจกให้ตรงนะครับ ก็ไถเลยนะครับ ตัดผมนี่ง่ายมากเลย นี่นะครับผม ตรงนี้ก็ นี่ ได้ครับผม เริ่มเป็นทรงแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ตัดไม่ยากนะครับ ตัดผมเองเนี่ย เห็นไหมครับนี่ นี่ ยิ่งตัดข้างขาวนี่ยิ่งตัดง่ายนะครับ เราไม่ต้องไปดูว่า เนี่ย เราแค่ตัดข้างล่างข้างๆให้สั้นนะครับ ข้างบนค่อยแต่งเอา ข้างหลังมองไม่เห็นแต่อาศัยความรู้สึกนะครับ ไถขึ้นไปก่อน ตัวไหนที่ยังไม่โดน ก็ไถซ้ำนะครับ ผมก็จะไถให้ ตรงที่ไม่โดนก็จะไถหลายๆรอบหน่อย นี่นะครับ ข้างก็ไถไปเลย ตัดได้ทั้งสองมือนะครับผม ของถนัด พยายามเล็งสองข้างนี้ให้ตรงนะครับผม นี่ ตรงนั้นไม่ตรงเราก็เล็งให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยแต่งเอา เหลือแค่นี้ ต่อไปก็ข้างบนนะครับ ใช้ข้างบน รองข้างบนเอา ก็ไม่ยากนะครับผม ใช้ตัวรอง ทำให้สั้นลงกว่านี้หน่อยนะครับ รองมาเลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ก็จะสั้นลงหน่อย เห็นไหมครับ นี่ เริ่มสั้นลงแล้วนะครับ ต่อไปก็จะแต่งนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับผม แต่งให้เสมอก่อน ให้เขาเสมอกัน ได้แล้ว แปรงปัดทำความสะอาดหน่อย เขาจะได้กินเสมอ
เจ้าบ้อง
เขาจะได้กินดี
เมียว มานอน มานอนนี้ก็แล้วนี่
วันนี้ก็ตัดผมให้ไอ้แจ๋วหน่อยนะครับผม <laughs> เอาเล็กไงนี่ อันนี้ก็ตัดเองแล้ว ง่ายๆนะครับ นี่ รอบแรกก็ตัดข้างๆก่อน นี่ผมก็ตัดกันง่ายๆอย่างนี้แหละไม่ได้เน้นรอนะครับ เน้นความสะดวก ตัดสั้นนี่หัวจะสบายหน่อยมันดูแลง่าย เห็บป่าจะเยอะนะครับช่วงนี้ ผมนี่สำคัญเลยเพราะว่าจะเข้าสู่หน้าร้อนนะครับก็ จะต้องให้สั้นเป็นพิเศษหน่อย ตัดง่ายเลยนะครับ ตัดไม่ยากแค่เล็งข้างๆให้เสมอ เดี๋ยวข้างบนก็ค่อยแต่งเอา โอเคครับ ฝั่งนี้บ้าง นี่ นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ แบตหมดก็เลยต้องใช้สายชาร์จไปด้วย นี่ครับ เบาหัวขึ้นเยอะใช่ไหม
โอ้โล่งหัวเลยครับพี่
โล่งเลย เมื่อกี้ก็เจอเห็บแล้วนี่กัดเนี่ย เห็บลมตัวเล็กนะ แกะออกไปเลย กัดติดหนังเลยนะครับเนี่ย นี่แหละเวลาตัดผมสั้นจะสังเกตง่ายถ้าผมยาวเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับเห็บเนี่ยอันตรายมากเลย เขาไม่ได้กัดธรรมดานะครับกัดแบบคันน่ะ เกาบางทีเกาจนเป็นแผลนะครับเกาจนเลือดออกเลยกว่าจะหายให้เนี่ย นานมากเลย ยิ่งที่คนแพ้เห็บด้วยนะครับ บางคนแพ้เห็บเนี่ย เป็นปีก็ไม่หายก็มีนะครับบางคนเนี่ย แต่พวกผมไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่ ร้ายกว่าทากเลยนะครับเห็บเนี่ยเห็บปลาเนี่ยกัดเนี่ย เป็นแผล กัดแล้วจะ คันนะครับเกานี่แผลลามเลย นี่เว้ยได้ละ นี่นะ ให้เสมอแล้ว แล้วก็ เล็งให้เสมอกัน ข้างบนเราออกเยอะไหม
เอาเบอร์
เบอร์มีเบอร์
สองไหมครับพี่
2ใช่ไหมมีเบอร์1เบอร์ 3แล้วก็เบอร์6
เอาเบอร์ อ๋อเอาเบอร์สามก็ได้ครับพี่
เบอร์ 3นะ
ใช่
โอเค จัดให้ ตกแต่งให้เสมอ เดี๋ยวเล็งดูหน่อยข้างหน้า ดูได้เว้ย
ได้ไหม
ได้
ได้ไหมพี่
ใช่ของพี่ตัดเองนี่เล็งเองเลย มันเน้นรอหรอกไม่มีสาวไหนมาจีบหรอกอยู่เนี่ย ได้แล้วแบบนี้ ครับผม
แจ๋วแจ๋วอะไรนะพี่นะ
ได้แล้ว โอ้สายหลุดนะต่อสายก่อน แบตหมดก็เลยเสียบชาร์จไปด้วย เดี๋ยวนะ
ฝนตกแล้ว
เอาที่รอง
ที่รองอยู่นี่
ไลฟ์ตก
ที่รองอยู่นี่
สายมา ต่อนะ ใช้ตัวรองให้นะครับ ตัดแข่งกับฝนฝนเริ่มมาอีกแล้ว อย่างนี้นะครับตกหยุดตกหยุดทั้งวัน สามจังหวัดนี่อากาศไม่แน่นอนนะครับ ชินแล้วแหละอยู่นี่ อ่ะ
เข้าไหมครับพี่ มันเข้าไหม
เข้า
เข้าใช่ไหม
ใช่แต่งงานนี้ข้างๆให้เสมอ
อ๋อ
ลองมาตั้งนะ เดี๋ยวเล็งดูดิเดี๋ยวเล็งดูหน่อย
ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมเอาตรงกลางเลย
เดี๋ยว แต่งให้ข้างเสมอข้างบนไม่ต้องออกแล้ว
ข้างบนมันไม่ออกใช่ไหมโอเคเลยครับพี่
มันจะสั้นเกิน
โอเค
พอดีเดี๋ยวจะแต่งข้าง นี่นะครับ ไม่อยากตัดให้ข้างบนสั้นมากนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็จะยาวหน่อยข้างบนนะครับ แค่นี้ก็ได้เนาะ ตัดผมแค่นี้ <laughs>
แจ๋วอะไรนะครับพี่นะ
ใช่ สบายหัวทรงนี้ละดี นี่ แล้วสุด อันนี้ก็ได้แล้วนะครับผมรอแล้ว ต่อไปก็เป็นการเก็บตก เก็บตกก็ตรงไหนที่ ยังไม่ สะอาดหรือยังไม่เกลี้ยงนะครับ เราก็ไถซ้ำ ก็จะได้ ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ นี่ ตรงไหนที่ยังไม่โดนก็ เราก็ไถซ้ำ รอเลย
โลกกระบาลดาวเ
หล่อมากหล่อมาก ฝนก็ไล่ไม่เป็นไรหรอก
อืม ฝนก็ลงแล้วครับพี่
นี่ครับยาม ว่างจากภารกิจ นะครับ นี่ก็ได้แล้ว เล็งดูตรงไหนยังไม่เสมอนะครับ เก็บตก โอ้สุดยอดเลยทีนี้ ครับผม แค่นี้ก็รอแล้ว <laughs> นี่ ตัดได้แค่นี้แล้วครับทรงผม เน้นความสะดวกสบายนะครับ ก็ตัดกันเป็นประจำนะครับ ยาวไม่ได้ เพราะว่ายาวนี่คันหัว ต้องใส่หมวกตลอดเวลาอยู่ป่าเนาะ
ใช่ครับพี่เวลาทำงานเราต้องใส่หมวกตลอดไงมันต้องผมสั้นไว้มันไม่คันหัวเนาะ
นั่นแหละ ใช่มันสบาย มันไม่คันนะแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วย
ใช่
ครับผมนี่ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมตัวไปอาบน้ำซักเสื้อผ้ากันนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ
ครับบ๊ายบายไปแล้ว